บริษัท ซีพีแรม จำกัด ผู้นำอุตสาหกรรมอาหารพร้อมรับประทาน โชว์ศักยภาพผู้นำอุตสาหกรรมอาหารพร้อมรับประทาน เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ขนมปังแผ่นขนาด สี่ร้อยแปดสิบ กรัม ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค รองรับตลาดเบเกอรี่ที่มีการเติบโต พร้อมเอาใจสายเบเกอรี่ การันตีความนุ่มสดใหม่จากเตาทุกวัน ไม่มีคอเลสเตอรอล ใช้แป้งสาลี ไหม้และหอม นุ่ม อร่อย ยี่สิบ แผ่นเต็มๆ ไม่มีแผ่นหัวท้าย เดินหน้าแผนการตลาดเชิงรุก ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ สำหรับเบเกอรี่เลอแปง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ซีพีแรม มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ด้วยความเข้าใจในความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งรสชาติ คุณภาพสินค้า ความคุ้มค่า ความสุขในการบริโภคเบเกอรี่ จึงสามารถสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ตอบสนองผู้บริโภคได้อย่างตรงใจ พบความอร่อยกับขนมปังแผ่น สี่ร้อยแปดสิบ กรัม เพียง สามสิบเก้า บาทเท่านั้น อิ่มคุ้มในแถวเดียว วางจำหน่าย เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ ณ บูธ ซีพีแรม ศูนย์ถึงศูนย์หนึ่ง อาคาร Challenger สาม ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ภายในงาน ไทเฟก แอนนูกา เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ก็เป็นอย่างเช่นทุกปีนะครับ ทุกปี ซีพีแรม เราจะต้องมีของใหม่ๆ มานำเสนอให้กับผู้บริโภคอยู่เสมอนะครับ ปีนี้เราก็มีสิ่งใหม่ๆเช่นกันนะครับ ผมอยากจะแบ่งเป็นสิ่งใหม่ๆเป็นสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ใหม่ๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามีโรงงานอะไรที่เกิดขึ้นมาใหม่บ้างนะครับ เรื่องผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือว่าเรามีงานวิจัยมากขึ้นนะครับ เพื่อจะไปให้ได้สินค้าที่ตรงกับลูกค้าเฉพาะกลุ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่าประชากรไทยเราเนี่ยเข้าสู่ยุคของสังคมผู้สูงวัย ก็ต้องการอาหารเนี่ยประเภทที่ว่ามีการย่อยง่ายเคี้ยวง่ายนะครับ แล้วก็มีการดูดซับดูดซึมได้ได้ง่ายนะครับ สามารถที่จะมีสารอาหารเพียงพอกับคนที่สูงวัยนะครับ เราก็เลยค้นคิดขึ้นมาว่าน่าจะต้องมีอาหารประเภทที่มีการย่อยง่ายนะครับ มีการเคี้ยวง่าย แล้วก็มีไฮโปรตีนนะครับ โปรตีนที่สูงเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการของผู้สูงวัยมากๆนะครับ ผู้สูงวัยก็ยังต้องการสารอาหารอื่นๆอยู่นะครับ จะเป็นคาร์โบไฮเดรตด้วย เกลือแร่ไขมันต่างๆด้วย แต่โปรตีนเป็นตัวสำคัญนะ โปรตีนเป็นตัวสำคัญของผู้สูงวัย เราก็ทำการวิจัยแล้วก็จนในสุดท้ายเนี่ยก็ได้เมนูใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะนำ เอ่อเข้ามาเสนอในตลาด แล้วก็ตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าผู้สูงวัย แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ สินค้าตัวนี้นะจุดเด่นของเขาก็คือการย่อยง่าย แล้วก็มีโปรตีนสูง แล้วเราก็พยายามที่จะทำให้เป็นอาหารที่ไม่รสจัดเกินไป เพราะว่าถ้าผู้สูงวัย ทานอาหารรสจัดก็จะเป็นการระคายเคืองระบบของการย่อยอาหารนะครับ มันก็เลยกลายเป็นอาหารที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ใช่เป็นคนสูงวัยเท่านั้นที่มีความต้องการคุณลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างเช่นเด็กๆนะครับ ถ้าเด็กๆต้องการโปรตีนสูงก็ยังทานได้ ผู้ใหญ่โปรตีนต้องการโปรตีนสูงก็ทานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ นักกีฬาที่ต้องการ ต้องการกล้ามเนื้อต้องใช้กล้ามเนื้อใช้พลังงาน ซึ่งเราต้องการโปรตีนนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ได้เจาะจงไปที่ผู้สูงวัย แต่เป้าหมายแรกที่เราทำการวิจัยนั้น เรามุ่งไปที่ผู้สูงวัย ซึ่งเราเห็นว่าสังคมนี้มีความต้องการอย่างนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าอาหารกลุ่มนี้มี ชื่อแบรนด์ใหม่ว่า Creator นะครับ Creator ก็หมายถึงของผู้ที่ ทำความสำเร็จให้กับโลกใบนี้สร้างสรรค์นะครับ ให้กับโลกใบนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ กว่าที่จะมาเป็นวันนี้ เราต้องไม่ลืมบุญคุณของคนรุ่นเก่าที่ได้ทำเอาไว้นะครับ ก็เป็นแบรนด์ใหม่นะครับ จริงๆเรามีการ launch product ตัวนี้เป็นแบบ เป็นแบบ soft นะครับ ในประมาณเดือนตุลาปีที่ผ่านมา แต่เรายังไม่เคยนำมาแสดงในงานของไทเฟกที่นี่เลยนะครับ ก็ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นเป็นของใหม่นะครับ แต่ตุลาที่เรา ปล่อยออกไปนั่นนะครับ เป็นเป็นวันที่สำคัญมากคือวันผู้สูงวัยสากลนะครับของทั้งโลก เราก็เลยใช้วันนั้นในการที่ออกสู่ตลาดนะครับ ก็เชิญพบกับสินค้าเหล่านี้ได้นะครับในในห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับในแบรนด์ Creator นะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้สำหรับ โรงงานใหม่นะครับ เราอยากจะบอกให้ทราบว่า ซีพีแรม เนี่ย มีโรงงานที่ สิบหก แล้วนะครับ เรามี สิบห้า โรงงานมาก่อนหน้านี้ แล้วก็สร้างเสร็จในปีนี้นะครับ เป็นโรงงานที่ทำขนมปังแผ่นนะครับ โรงงานนี้เปิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับทำขนมปังแผ่น แล้วก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองนะครับ เราก็เลย นำมาเสนอในในหน้าที่นี้นะครับว่าขนมปังแผ่นของเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ เรามีจุดเด่นมากจริงๆนะครับ สิ่งแรกเลยคือเป็นขนมปังแผ่นที่เราใช้แป้งไม่ฟอกขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็ บอกได้ว่าเป็นขนมปังแผ่นที่ท่านทานแล้วเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วที่จุดเด่นที่สำคัญมากๆที่ปฏิวัติวงการตลาดของขนมปังแผ่นเลยคือว่า ขนมปังแผ่นเนี่ยถ้าเราเจอที่มันเป็นเป็นถุงเนี่ยนะครับ เราจะเจอแผ่นบนกับแผ่นล่าง ซึ่งปกติเราไม่ค่อยชอบกินเพราะมันบางๆแล้วก็แข็งๆนะครับเเราถือว่าอืมตรงนี้นะครับ มันก็ฝากไปให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าก็เอาไปทิ้ง บางคนก็ไม่ยอมกินนะครับ เพราะว่ามันไม่อร่อยนะครับ เราอย่างนี้ดีกว่า เราไม่ให้กับลูกค้าเลย เราให้กินได้ทุกแผ่นกินเต็มแผ่นเลยนะครับขนมปังแผ่นของเราเนี่ยขอบก็จะนุ่มด้วยนะครับ ขอบไม่แข็งกระด้าง บางที จะเจอเด็กๆเนี่ยชอบขนมปังนุ่มๆเนี่ยเขาจะขยุ่มตรงกลางแล้วก็ไม่กินขอบ วันนี้ท่านทานขนมปังแผ่น ซีพีแรม ทานได้ทั้งแผ่น อร่อยเต็มแผ่นเลยนะครับ แล้วไม่มีหัวและไม่มีท้ายในส่วนที่แข็งๆติดไปด้วยนะครับ เราก็นำออก เพราะฉะนั้นจุดเด่นเหล่านี้นะครับก็มอบให้กับสังคมนะครับในในรูปของขนมปังแผ่นเลอแปงนะครับ วันนี้ก็นำมาแสดงที่บูธของเราด้วยนะครับ ในบูธของ ซีพีแรม ที่ไทเฟกแห่งนี้ ก็นี่ก็เป็นโรงงานใหม่นะครับ โรงงานที่ สิบหก อันนี้ก็เป็นการอัปเดตให้ฟังว่าปีนี้เรามีอะไรใหม่บ้างนะครับ มีทั้งโรงงานใหม่ มีทั้งผลิตภัณฑ์ในชื่อแบรนด์ใหม่ที่มุ่งเน้นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นรายงานที่เลือก คืบหน้านะครับ กำลังซื้อของประชาชนใช่ไหมครับ จากการสังเกตสินค้าของเราเองนะครับที่ออกมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ พูดง่ายๆว่าตั้งแต่ quarter ที่ สาม สี่นะเป็นต้นมานะกำลังซื้อทางด้านอาหารดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ บอกได้ว่าเราขาย มีกำลังมีกำลังซื้อเนี่ยสินค้าเราเองเนี่ยเพิ่มขึ้นสอง สองตัวเลขนะครับ เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เรายังคาดหวังว่าเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะสาเหตุหนึ่งก็คือว่าเราก็มี นักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยนะครับพอนักท่องเที่ยวเข้ามาก็กินอาหารในประเทศเรา แล้วก็ ร้านค้าต่างๆเนี่ยนะก็คึกคักขึ้นนะครับ มีวัตถุดิบไปปรุงอาหารให้กับนักท่องเที่ยว แล้วรวมไปถึงว่าเมื่อมีมีเศรษฐกิจขยับขึ้นเล็กน้อยในในเรื่องของนักท่องเที่ยว มันก็มีเงินใช้นะครับ และปัจจัยสี่นะครับอาหาร